เมื่อวานผมตามข่าวนะฮะตามโซเชียลมีเดียเนี่ยฮะเขาบอกว่ายังจับตัวไม่ได้
ค่ะ
ผมก็กลัวนะเพราะเราอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็แต่ล่าสุดนะฮะทางตำรวจภูธรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุที่ใช้อาวุธมีดนะฮะไปทำร้ายร่างกายชายสองคนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม ค่ะ
ภายในคอนโดมิเนียมนะครับย่านตัวเมืองเชียงใหม่โดยพบพฤติกรรมผู้ก่อเหตุนะครับมีพฤติกรรมที่บุกรุกคอนโดเพื่อชิงทรัพย์และก็ข่มขืนหญิงสาวครับ นี่เลยครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะ นี่นะฮะที่ทางคอนโดมิเนียมนะครับได้ บันทึกไว้ได้นะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับที่บันทึกภาพเหตุการณ์ ชายผมยาวนะครับใช้อาวุธมีดนะฮะแทงบริเวณลำคอ เนี่ยฮะนี่ฮะดูดูเลือดนี่ฮะเต็มพื้นเลยนะฮะ เอออุกอาจมากนะครับแล้วก็ตามร่างกายหลายแห่งนะครับของชายคนที่เห็นเนี่ยฮะได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมแล้วยังวิ่งตามไปซ้ำอีกนะนะครับแล้วก็พยายามจะหลบหนีเอาตัวรอดนะครับโดยผู้ก่อเหตุครับยังเข้าไปทำร้ายร่างกายชายอีกคนหนึ่งภายในคอนโดมิเนียมเช่นกันจนได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายรวมเป็นสองราย เมื่อทำร้ายร่างกายเสร็จปุ๊บนะครับก็ขับรถจักรยานยนต์สีแดงหลบหนีไปซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะฮะเกิดขึ้นในช่วงเวลาห้าโมงครึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาครับ โดยล่าสุดครับทางตำรวจภูพิงนะฮะขออภัยครับแม่ริมจัดชุดสืบสวนติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้นะครับภายในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอแม่ริมพร้อมของกลางก็คืออาวุธมีด นะครับ
ค่ะไปดูเรื่องของเหตุผลกันบ้างนะคะจากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุค่ะคือนายณัฐกฤษอายุ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งได้ให้การวกวนนะคะ ก่อนที่จะได้สารภาพค่ะว่าตั้งใจเข้าไปในคอนโด เพื่อหาเหยื่อที่เป็นหญิงสาวนะคะ แล้วก็อาศัยช่วงที่ผู้พักอาศัยเปิดประตูเข้าออกคอนโดค่ะ ซึ่งก็เป็นประตูในระบบคีย์การ์ด จากนั้นก็รีบเดินสวนเข้าไปค่ะ แล้วก็พฤติกรรมนะคะ ก็จะไปทดลองเปิดห้องต่างๆ หากพบค่ะว่าผู้พักอาศัยเป็นหญิงสาวก็จะเข้าไปข่มขืนและชิงทรัพย์นะคะ ซึ่งเบื้องต้นค่ะเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดเมื่อหลายปีก่อน
อืม
จากนั้นค่ะได้ถูกเกณฑ์ทหารและหลังปลดประจำการมานานถึง สี่ ปีค่ะ
เห็น
ก็
ครับ
ค่ะ
เห็นภาพเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะฮะผมมองภาพไม่ออกเลยถ้าเป็นสุภาพสตรีที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะไม่เจอชายสองคนเมื่อสักครู่นี่นะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ